สวัสดีค่ะ ตอนนี้มะขามก็จะพาทุกท่านมาที่งานถวายพระพรนะคะ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตอนนี้เราอยู่ที่ สถานทูตไทยในเดนมาร์กนะคะ เดี๋ยวมะขามจะพาทุกท่าน ชมสถานที่จัดงานนะคะ นี่ก็จะเป็น ท่านทูตนะคะ ท่านทูตคนใหม่ที่มารับดำรงตำแหน่งนะคะ นี่ก็จะเป็น บรรยากาศโดยรวมค่ะ คนไทยก็จะมารวมตัวกันที่นี่นะคะ นี่คือบรรยากาศโดยรวมนะคะ ตอนนี้คนก็เริ่มที่จะมากันแล้วค่ะ ก็คนที่ ก็เริ่มจะมาแล้วนะคะ ก็ เดี๋ยวมะขามขอตัวถ่ายรูปก่อนนะคะ สวย อันนี้ก็ชุดสีส้มนั่นก็คือประธานสมาคมไทยเดนมาร์กนะคะ แล้วก็ พี่หนูนี่ก็คือประชาสัมพันธ์ของสมาคมไทยเดนมาร์กนะคะ ส่วนดิฉัน เลขาสมาคมไทยเดนมาร์กค่ะ แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ